ฉันอยากได้หุ่นแบบนี้แก
แบบเนี้ยหลัก 3 อ ช่วยได้นะแก
3อ คืออะไรอ่ะ
อแรกอาหาร
หลีกเลี่ยงอาหารหวานมันเค็ม เลือกวิธีเตรียมอาหารด้วยการต้มนึ่งย่าง งดของทอดของผัดที่ใช้น้ำตาลมาก และเลิกดื่มเครื่องดื่มที่มีรสหวาน
น้ำเปล่า
อที่ 2 ออกกำลังกาย
จำไว้เสมอว่าควรกินให้เท่ากับระบบเผาผลาญในร่างกาย หากไม่ออกกำลังกายก็จะมีพลังงานเก็บไว้เป็นไขมันรอบพุง
อที่ 3 อารมณ์
มุ่งมั่น จริงจัง อดกลั้น อดทน อย่าให้ความอยากกินมาทำลายความตั้งใจในการลดพุง อย่างนี้แหละถึงจะมีประโยชน์มากที่สุด
อยากหุ่นดี
สุขภาพดี
ปฏิบัติตามหลัก 3 อ
อยากสม่ำเสมอสิ
อย่างสม่ำเสมอสิคะ